ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ J Keeper Studio นะครับ วันนี้ เรามาเล่น Minecraft Survival กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะทำอะไรก็ไม่รู้แหละ อาจจะลงเหมืองหาแร่ แล้ววันนี้ skin ไม่โหลด ไม่รู้เป็นอะไร นะครับ โอ้โตไวมากเลยอ่ะ เพิ่งปลูกเอง งั้นผมขอตัดหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็ต้นที่มีรังผึ้งนะครับ แล้วก็อย่าไปทำอะไรมันเลย แล้วก็เมื่อก่อนที่ผมเหลือเหล็ก2ก้อนนะครับ ผมก็รู้ละจะเอามาทำอะไร ผมไปเล่นนอกเรามานี่เนาะ เอา2ก้อนนะครับ มาทำอย่างนี้ เราก็จะได้กรรไกรนะครับ อันนี้ผมเพิ่งฆ่าซอมบี้มา ก่อนเริ่มคลิป ไป งั้นเราก็ มันมีผึ้งไหมอ่ะ ไปละ เห็นละ เห็นละ หนี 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 นะครับ แล้วก็ได้ฮันนี่กล่องมา รังผึ้งนั่นแหละ มันพอทำไหม นี่ไง กล่องเลี้ยงผึ้งเทียมนะครับ งั้นเดี๋ยว กดออกไปข้างนอกไม่น่าผึ้งมันอยู่นะครับ กดอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้มันกำลังจะมืดแล้ว งั้นเราก็ต้องนอนก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าผมนอนดึกผมก็จะเจอไอ้ creeper มาเกิดเนี่ยแหละ เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า มืดเร็ว มืดเร็ว มืดเร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้า มันต้อง เลยไอ้น้ำตรงนั้นไปถึงเราจะนอนได้ใช่ปะ แต่ที่นี่ เวลามันเร็วมากเลยนะเนี่ย นอนก่อน เช้าละ เมื่อก่อนมันมี creeper มาเกิดแถวเนี้ย ไม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราตัดอ้อยก่อน โอเค ได้อ้อยมา11นะครับ แล้วอ้อยชุดก่อนผมได้ใช้ไปหรือเปล่า อ้อยชุดที่แล้ว ไม่รู้สิ เอา6อันไปทำเป็นน้ำตาลนะครับ แล้วก็ มาทำเป็นกระดาษด้วย โอเค ไอ้ที่เหลือเอามาทำเป็นน้ำตาลแล้วกันนะ โอ้มีแอปเปิลด้วย มันไม่มีต้นอ่อน เราจำเป็นมากเลยนะครับ ต้นอ่อนนี้ ตัดไม้เพิ่มก่อนเลยนะครับ เราจะเอาไปทำเป็นชาโคกัน ก็วันนี้น่าจะทำฟาร์มผึ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เรายังไม่มีเชือกนะครับ ทำชาโคก่อน ทำเป็นทองกัน ดีไหม ยังดีกว่านะ นี่เรามีต้นกล้านะครับ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกเพิ่มกัน ตรงนี้ มันไม่โกรธใช่ไหม โอเค มันไม่โกรธหรือมันไม่รู้เรื่อง มันน่าจะไม่รู้เรื่อง เฮ้ยยังไม่กิน ลดแค่ครึ่งเดียว ต้นอ่อน นี่ได้แอปเปิลด้วย งั้นเราก็มา แป๊บนึงนะครับ ผมขอ ตัดไม้ เอ้ย ไม้เหรอ เอามาตกแต่งด้วย ตอนนี้มันดูแปลกๆ โอเค โตอีกแล้วอ้อย โตไวมากครับอ้อย ต้นอ่อนก็ ตรงนี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ นี่เป็นวิธี สร้างต้นไม้ง่ายๆเลย เราก็จะมีต้นไม้ตัดกันเยอะมาก นะครับ เดี๋ยว ซอมบี้ใต้น้ำยังไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ไอ เนื้อที่ผมฆ่ามาเนี่ย เป็นมาจากซอมบี้ใต้น้ำผมฆ่ามาใช่ เรามีท็อตอยู่ เยอะมากเลย เราปรับให้ความสว่างหน่อยนะครับ skin มันไม่โหลดแต่วันนี้ ผมคาดว่าใต้นี้น่าจะมี monster นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ หรือเราไม่ได้ลงแล้วมันก็ไม่มี ผมไม่ค่อยได้เข้าเกมเลย ดูสิ แกะเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเอามาทำ อะไรดี เรามาทำฟาร์มดีไหม ฟาร์มขนแกะ แต่ผมขอตัดขนแกะมาก่อน เพราะผมต้องใช้ มีแกะอีกไหม โอ้สาหร่ายเต็มเลยค่ะ เราก็จะ เอามาทำเป็นอาหารได้นะครับ สาหร่าย โอเค แล้วก็มี พวกได้สาหร่ายมันก็เยอะนะ แต่ตรงนี้มีกันนะ ต้นนี้ต้นใหญ่ มันก็ มาแค่นี้แล้วกันนะครับ ครับเราก็หาอาหารครับ อุ้ยนี่ ตรงนี้น่าจะ เป็นเหมืองนะครับเป็นเหมือง เดี๋ยวเรามาสำรวจกัน ตะกี้อาจจะเป็นแค่ถ้ำก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหมือง เราต้องการหนังนะครับ แค่นี้แล้วกัน ทำหนังสือได้แล้วนะ ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำ พูดง่ายๆคือคลิปนี้น่าจะแค่สำรวจพื้นที่นะครับ ปลาโลมามันกินอะไร มันกินอะไร มันกินอะไรน่า ผมก็อยากรู้ โอเคปลาโลมามันกินปลานะครับมันกินปลาเล็กมันกินปลาเล็ก อย่างสลาย เอาอ้อยมาทำเป็นกระดาษนะครับ มีหนังวัวอีก ไม่เดี๋ยวนะทำผิด ใช่ไหม ผมทำผิดวิธีเฉยๆ เอาอาหารกันก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว ทำเตาเผาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวบ้านหลังนี้ผมจะสร้างชั้น2ต่อด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวสร้างอีกเตาหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกัน เก็บ เดี๋ยวก่อน ผมเอาเนื้อมาเผาก่อน เดี๋ยวเราก็ต้องหาเพชรให้เจอนะครับ แล้วเราก็ไปขุด obsidian กัน แล้วมาทำโต๊ะ enchant นะครับ งั้นก็สำหรับ part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ Goodbye.